ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ เมื่อกี้เราพูดกันค้างถึงคำว่าไทยสมายบัส ปุ้มสิริวัณณพรัตน์ขออนุญาตให้ความรู้ต่อเลยคำว่า New Next Normal เนี่ยเป็นการสร้างวิถีชีวิตใหม่ของการโดยสารมวลชน ตรงนี้น่าสนใจใช่ไหมเพราะว่าในอดีตเวลาปุ้มเป็นผู้ประกาศข่าวหรือทำข่าวเนี่ยเวลารถเมล์ขึ้นราคานี่บก.จะสั่งทันทีไปทำสกู๊ปไปทำสกู๊ปประโยคนึงที่ใช้บ่อยมากคือ แล้วเมื่อขึ้นราคารถเมล์แล้วเนี่ยคุณภาพของรถเมล์เป็นยังไง อันนี้อาจจะเป็น pain point ในการที่ทำให้เกิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปีที่แล้วเราก็ได้ยินแล้วว่าเราสามารถเชื่อมต่อการเดินทางรถเรือรางแบบครบวงจร ช่วยประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายเดินทาง แถมยังได้คุณภาพชีวิต ตรงนี้น่าสนใจจริงๆ เพราะว่าบนรถของไทยสมายบัสเนี่ยเขาระมัดระวังเรื่องมาตรการทางสาธารณสุขด้วย ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิดโคโรนาไวรัสเนี่ยแล้วโรคอุบัติใหม่ไม่ได้จบแค่โคโรนาไวรัสนะคะโอมิครอนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่า ต้องเตรียมตัวบริหารความเสี่ยงในการรับโรคใหม่ๆด้วย ที่นี่ก็จะมีติดตั้งเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิผู้โดยสาร สร้างค่านิยมในการขึ้นประตูหน้าเพื่อผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิ และก็ลงประตูหลังไม่ต้องเบียดกันเนาะเวลาเมื่อก่อนเราจะวิ่งทั้งซ้ายทั้งทั้งหน้าทั้งหลังจนไม่รู้ว่าใครจะลงหรือใครจะขึ้นนะคะ แล้วก็การติดตั้งอุปกรณ์ฆ่าเชื้อโรคในอากาศป้องกันด้านการแพร่กระจายของเชื้อโรคด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Photocatalytic Oxidation นะคะ เป็นการใช้รังสีอัลตราไวโอเลตควบคู่กับแผ่นไทเทเนียมไดออกไซด์ทำให้เกิดที่เรียกว่า hydroxyl radical ซึ่งจะรวมตัวกับแบคทีเรียและเชื้อโรคในอากาศแล้วเกิดการย่อยสลายกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเทคโนโลยีได้รับการพิสูจน์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศสหรัฐอเมริกาว่าฆ่าเชื้อโรคได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งหมดที่เขาลงทุนไปเนี่ยคุณผู้ฟังเหตุผลเดียวเลยค่ะ เพื่อความมั่นใจให้ผู้โดยสารที่ใช้บริการและลดการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การมองไปข้างหน้าด้วย อันไทยสมายบัสเนี่ยมีผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเผยตัวตอนต่อไป และจะเชิญเธอมาคุยด้วย แต่ขออนุญาตกลับมาคุยกับคุณสมโภชน์ต่อ คุณสมโภชน์คะเราไล่เรียงมาเรื่อยถึง แรงบันดาลใจในการเข้ามาเป็นผู้บริหาร อี เอ ว่าเกิดจากอะไรเรียนรู้อะไรมาใน สิบ นาทีที่เหลือในช่วงหลังเนี่ยคุณสมโภชน์คิดว่าปุ้มไม่ได้ถามอะไรที่คุณสมโภชน์น่าจะได้บอกเรา หรือคุณสมโภชน์คิดว่าเรื่องนี้คนไทยหรือคนฟังฟ้าสายบายสิริวัลน่าจะนึกถึงหรือรู้บอกเราด้วยค่ะ
อืมเป็นคำถามที่ยากที่จะตอบเหมือนกันนะคือคือผมมองว่า ผมผมมาผมมาพูดเรื่อง inspiration ผมดีกว่าผมมองว่า เอ่อประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ยผมผมคิดว่าคนไทยเราเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่เก่ง นะครับแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากอย่างที่คุณศิริวรรณพูดเนี่ยเราเป็นประเทศแรกๆที่ adopt เทคโนโลยีเร็วมากนะครับ ไลน์เราก็แป๊บเดียวเองเราก็ใช้ละ ห้าจี มาปั๊บเราเป็นคนเข้า Facebook น่าจะเป็นประเทศ อันดับหนึ่งของโลกเลยมั้งที่ใช้ Facebook เนี่ยนะครับ แล้วก็
ขายของเป็นพวกขายของนี่ประเทศไทยเลยค่ะ
ใช้ของเป็น ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ dynamic นะครับเอ่อ เป็นสังคมที่ค่อนข้าง sensitive นะครับไอ้ข้อข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มีนะครับแต่ผมมองว่าไอ้ด้วยความที่เรา fast adoption เนี่ยมันเลยเป็นที่ที่เราน่าจะเป็นคนที่สร้างอะไรเกิดปรากฏการณ์ใหม่ๆและ innovation ใหม่ๆได้ นะครับแต่ประสบการณ์ของผมอีกด้านหนึ่งของเราก็คือว่า คนไทยเนี่ย เราเป็นประเทศที่อ่อนน้อมถ่อมถ่อมตนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมาพูดว่าคุยโม้โอ้อวดเหมือนคนฝรั่งเนี่ย นะครับก็เลยทำให้ ภาพลักษณ์นะครับใน ในหมู่ของวงการธุรกิจหรือวงการเทคโนโลยีเนี่ย เราไม่ได้เป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็น leader นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ผมก็หวังว่าสิ่งที่บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนทำเนี่ย มันจะเป็น inspiration นะฮะให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆซึ่งจริงๆเนี่ยผมยิ่งทำไปเรื่อยๆยิ่งเจอรุ่นน้องๆใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย ผมว่าเป็นคนที่มีศักยภาพเยอะมากนะครับถ้าสังคมไทยเนี่ย มี mindset ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับที่กลับมา สนับสนุนให้คนไทยเหล่านี้ให้น้องๆเหล่านี้เขาได้มีโอกาส นะครับแล้วก็รัฐมีการส่งเสริมอย่างเป็นระบบนะครับวันนี้เราเราชอบพูดเป็นนามธรรมมากกว่ารูปธรรม นะครับ
<laughs>
ผมผมคิดว่าไอ้เทรนด์เนี่ยมันเราไม่ผิดหรอกแต่เพราะด้วยความที่เป็น
ค่ะ
รูปธรรมเนี่ยเราทำไม่ได้เนี่ย มันก็เลยไม่สร้างโอกาสใหม่ๆให้อุตสาหกรรมเราเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะหลุดจาก กับดักรายได้ปานกลางใช่ไหมครับเราอยากให้เกิดสตาร์ทอัพเยอะๆนะครับแต่ว่าเราไม่มี framework หรือ systematic ที่ดีในการที่จะ คือ incubate หรือหรือบ่มคนพวกนี้ให้ขึ้นมา ผมเองเนี่ยเกิดในยุคที่เอ่อ mindset อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น mindset ที่ โอ้ผมพูดจริงๆว่ามันเหมือนปีนขึ้นภูเขาอ่ะมันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่ามันทำสิ่งที่คนไม่เชื่อเอาแค่สร้างโรงไบโอดีเซลง่ายๆสมัยนู้นอย่างผมเล่าให้คุณศิริวรรณฟังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือคำถามแรกของคนไทยที่จะถามทุกคนก็คือเอาเทคโนโลยีมาจากไหน ไป
ค่ะ
อ่าเราไปแต่งงานกับประเทศอะไรคือหมายถึงบริษัทอะไรที่เขาจะมาช่วยเราทำไม่เคยมีใครคิดเลยว่าเอ้ยเราทำเองเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เออเนาะเออ
ผมผมมองว่า จริงๆเนี่ยผมว่า เอ่อถ้าถามผมเนี่ยผมอยากให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้เคสของพลังงานบริสุทธิ์ที่เรากำลังทำเนี่ยคือสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราพิสูจน์ว่าเราทำในสิ่งใหม่ๆของโลกนะครับอย่าง
ค่ะ
อย่างตอนที่เราทำไบโอดีเซลแล้วเรามาเปลี่ยนมาเป็นเอ่อกรีนดีเซลวันนี้เพราะเราก็เห็นว่าไอ้เนี่ยมันมีอนาคตในอนาคตที่จะไปทำเป็นน้ำมัน สังเคราะห์ที่ใช้ในเครื่องบินเป็น jet fuel เป็นน้ำมัน synthetic diesel เราเป็นหนึ่งในสี่ของโลกนะครับที่สามารถจะทำตัวนี้ได้แล้วเราก็ไปจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรวันนี้ถ้าไปดูเนี่ย อี เอ จดสิทธิบัตรไปไปเยอะพอสมควรนะครับการทำรถไฟฟ้านี่ก็ไม่ใช่ว่าแค่สร้างรถไฟฟ้าขึ้นมาเราสร้างนวัตกรรม เรามาสร้างนวัตกรรมคือวิธีการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือพาหนะพาหนะไฟฟ้าที่มีความคือสามารถชาร์จเร็วกว่าคนอื่นอันนี้ก็เป็น know how technology คือผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ครับถ้า ถ้าคนไทยได้โอกาสนะครับจริงๆรัฐบาลเองก็อยากจะทำตรงนี้ถ้าเรามาร่วมมือกันแล้วก็ทำให้มันเป็น framework ขึ้น แล้วก็ ถ้าคนไทยด้วยกันเนี่ย ช่วยกันสนับสนุนเหมือนกับประเทศอื่นๆนะครับเกาหลีเขาก็รักชาติใช้ของเกาหลี
เนาะฮุนไดเนาะเขาก็ช่วยกันซื้ออ่า
นะครับ ใช่ ใช่คนจีนเห็นไหมฮะ Apple ไปแรกๆขายดีตอนนี้ Apple Vivo ยี่ห้อจีน
ค่ะ
Xiaomi เนี่ยขายดีกว่าละ นะครับ
ค่ะ
Tesla แม้แต่ Tesla เข้าไปเนี่ยถ้าไปดูกราฟดีๆนะฮะ ตอนนี้กราฟที่ขาย Tesla ได้ก็ลดลงลดลงลดลงแล้วรถยี่ห้อจีนก็ขายดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันต้องต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจกันต่อไปเพื่อให้ประเทศไทยของเราเนี่ยสังคมไทยเราดีขึ้นนะครับ
ชอบนะคะ อย่าสร้างแค่แรงบันดาลใจ ภาครัฐ ภาคเอกชน อย่ามีแค่รูปธรรมหรือคำสวยๆ ที่เราได้ยินกันเยอะมาก แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย ก็ต้องเกิดจากอย่างประเทศเกาหลีใต้ ที่ช่วงหนึ่งในชีวิตเขาเนี่ยมีฐานะแย่กว่าบ้านเรา แต่สุดท้ายเขาก็จะโจรมามีทั้งสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีทั้งซัมซุงทั้ง ฮุนไดก็ตามที่เราพูดถึงไป แรกๆที่ออกมาเขาให้ประชาชนช่วยซื้อและรัฐบาล subsidize หรือว่าสนับสนุนแล้วก็ชอบที่คุณสมโภชชี้เห็นชัดขึ้นว่าการมีกฎควบคุมหรือการผลักดันเนี่ยต้องผลักดันให้ถูกที่ถูกจุดด้วย จะได้เกิดนวัตกรรม แล้วก็คนไทยเราเนี่ย apply เก่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชม เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นักที่บริษัทคนไทยจะพูดถึงการจดทรัพย์สินทางปัญญา โดยเฉพาะสิทธิบัตรต่างๆ สิทธิบัตรการประดิษฐ์สิทธิบัตรการออกแบบ เพราะนั่นหมายความว่าเวลาที่นักลงทุนระดับโลกหรือสเกลใหญ่ของ global เนี่ยเขาจะลงทุนที่ไหนก็ตามเขาจะเลือกลงทุนบริษัทที่มีทรัพย์สินทางปัญญาจดทะเบียนขึ้นไว้เยอะๆ เราถึงได้ยินว่าจีนที่กำลังจะเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีเนี่ย มีทรัพย์สินทางปัญญาหรือจด intellectual property เยอะมากเป็นอันดับต้นๆของโลก งั้นย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงค่ะว่าวันนี้มีต่างชาติสนใจจะมาเป็น partner สนใจจะมา เอ็ม แอนด์ เอ เพราะปีที่ผ่านมากระแสตรงนี้แรงเหลือเกินแล้วก็ยังแรงต่อ อี เอ จะเป็นแบบนั้นด้วยไหมคะ
เออเรามองกลับข้างครับ วันนี้ เรากำลังมองว่าเราอ่ะไม่อยากจะให้คนอื่นนะมามา merging หรือ acquire acquire เราไป แต่เราอ่ะควรที่จะต้องออกไปในตลาดโลกมากกว่านะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเชื่อว่ามันเป็น unique มากๆนะครับการที่จดสิทธิบัตรได้เนี่ยหมายความว่ามันต้องเป็นไอเดียใหม่ นะครับอย่างการที่เราสามารถที่จะทำให้รถ ขนาดใหญ่หรือเรือขนาดลำขนาดนั้นนะครับใส่แบตเตอรี่เนี่ยมากกว่ารถยนต์ขนาดเล็กเนี่ยประมาณเท่ากับรถยนต์ขนาดเล็กสิบห้าลำสิบห้าคันเนี่ย แล้วยังสามารถชาร์จได้ในเวลาสั้นๆสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนี่ย
ว้าว
มันถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ แล้วเราก็ไป ตอนเราจดสิทธิบัตรเราก็ค้นพบว่าด้วยไอเดียเนี้ย ทั่วโลกเนี่ยยังไม่ได้มาตรงนี้เท่าไหร่เราก็เลยเป็นที่มาที่สามารถจะจดได้
อืม
เอ่อจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นพวกยานพาหนะยานพาหนะขนาดใหญ่เนี่ยคนจะไปเน้นเรื่องการใช้ไฮโดรเจนนะครับซึ่งข้อดีของไฮโดรเจนก็คือว่ามันเติมได้เร็วแล้วก็มันวิ่งได้นานกว่านะครับเพราะว่ามี energy density ที่สูง แต่ราคามันแพงมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขามีทางเลือกเนี่ยเขาคงเลือกทางอื่นซึ่งเราเชื่อว่าวิธีการที่เราทำเนี่ยมันถูกกว่าวิธีการใช้ไฮโดรเจน ในหลายๆแอปพลิเคชันนะครับซึ่งถ้าเราทำตรงนี้ได้แล้วเราสามารถจะทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นโชว์รูมได้นะครับ เวลาเราจะไปต่างประเทศมันก็ไม่ยากเราก็บอกว่าเนี่ยดูสิประเทศไทยเราใช้แล้วนะ ประเทศคุณมาใช้เนี่ยมันงั้นโอกาสทางธุรกิจมันจะมากกว่าที่เราทำอยู่ในประเทศนะครับเราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราคิดอยากจะเติบโตกันเนี่ยเราอย่ามองแค่ประเทศไทยแล้วเราคงต้องมองตลาดใหญ่กว่าประเทศไทยกันไปครับ
เนาะ เป็นประโยคที่เราได้ยินบ่อยขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เวลาคิดทำอะไรก็ตามห้ามมองแค่ในประเทศไทยต้องมองเป็นระดับโลก
ครับ
เพราะว่าออนไลน์ทำให้ประเทศภูมิประเทศหายไปแล้วเป็นการรวมกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ๆก็เยอะขึ้นชอบจังเลยที่คุณสมโภชชี้ให้เห็นชัดขึ้นว่าการคิดค้นนวัตกรรมที่บริษัททำอยู่และจดสิทธิบัตรได้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาดูเหมือนจะล้ำกับชาวโลกเขาเชื่อค่ะเพราะเมื่อตอนต้นรายการคุณสมโภชบอกแล้วว่าตอนตั้ง อี เอ เนี่ยคุณทำโรงงานเรื่องของปาล์มในการที่จะทำสี่แสนต้นทุนแค่สองร้อยล้านกับอีกบริษัทนึงใหญ่กว่าใช้ หนึ่งพัน ล้านแล้วก็แค่สามแสนล้านดูเหมือนจะเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นชัดว่าถ้า อี เอ จะทำอะไรต้นทุนจะต่ำแต่ผลิตภาพหรือผลผลิต productivity จะสูงถามต่อเลย อีลอน มัสก์ก็ทำรถไฟฟ้าก็จริงแต่ล่าสุด อีลอน มัสก์ก็ขยับมาทำธุรกิจแบตเตอรี่ตั้งในเยอรมันนิสสันเองเจ้านำของญี่ปุ่นก็ไปทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในอังกฤษ เราจะเห็น อี เอ ไปตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ที่ประเทศไหนไหมคะ
เอ่อณวันนี้เนี่ยคงต้องทำบ้านเราให้แข็งแรงก่อนนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
stage ของบริษัทเนี่ย ยังไม่น่าจะถึงจุดนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราพยายามทำอย่างที่คุณศิริวรรณพูดก็คือทำยังไงให้เรา competitive ขึ้นไปอยู่ในระดับ world scale นะครับวิธีการที่เราจะทำวันนี้ก็คงจะเริ่มทำเรื่องไอ้ vertical integration เนี่ยนะครับก็คือการขยายไอ้ supply chain ของเราก็คือเข้าไปทำต้นน้ำกับปลายน้ำให้มากขึ้นนะครับพอเราทำตรงนั้นได้เนี่ยมันก็จะทำให้ product ของเราเนี่ยมี มีต้นทุนที่ถูกลงแล้วก็มี unique ของตัว product แล้วเราหวังว่าวันนั้นเนี่ยเมื่อ product ของเราเนี่ยได้รับความยอมรับกับตลาดมากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีก step หนึ่งนะครับที่ทำให้พลังงานบริสุทธิ์เนี่ยสามารถที่จะจำเข้าไปอยู่ใน เวทีการค้าโลกหรืออย่างน้อยในภูมิภาคของเราก่อนเนี่ย นะครับถ้าเราทำตรงนั้นได้เนี่ยก็น่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่เป็น next step ที่เป็น challenge ของบริษัทต่อไปครับ
ขอบคุณมากๆจริงๆเสียดายเวลาวันนี้หมดแล้วเชื่อว่าพวกเราชาวฟ้าสายไปสิริวัลน่าจะได้มีโอกาสคุยกับคุณสมโภชน์ อาหุนัยในโอกาสที่ อี เอ อาจจะสู่เวทีโลกแต่วันนี้โดยส่วนตัวเชื่อว่ามีบริษัทแบบซูเซอร์แน่ๆเลยค่ะที่กำลังจับจ้อง อี เอ อยู่ว่าสิ่งที่ อี เอ ทำน่าสนใจจริงๆดูแลสุขภาพแล้วก็คิดสิ่งดีๆสู่สังคมไทยต่อพวกเราชาวฟ้าสายไปสิริวัลปุ้มสิริวัลนพรัตน์เป็นกำลังใจขอบคุณนะคะที่แวะมารายการวันนี้และหวังว่าจะมีโอกาสได้คุยกับท่านอีกขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับดีครับ
ค่ะเราพักกันสักครู่เคารพธงชาติไทยฟังเพลงชาติไทยภูมิใจในความเป็นเอกราชของชาติไทยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหลังคุณอุกฤษคนนี้เขาบอกว่าเขาเรียนรุ่นเดียวคุณสมโภชน์ด้วยแต่ไม่รู้ว่าหลักสูตรอะไรน้องเป็นคนไทยคนหนึ่งที่น่าสนใจแป๊บเดียวค่ะ